สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้จะรีวิวนะครับ เป็นชุด on grid 1,600 วัตต์นะครับสำหรับของคุณพี่โชคดีนะครับ คุณพี่ช่างโชคดีนะครับ พี่เป็นช่างจากอำเภอบางขัน จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่า ท่านใดนะครับ คุณพี่ช่างท่านใดที่ต้องการระบบ ประหยัดไฟนะครับ ระบบประหยัดไฟให้กับประปาโครงการประปาหมู่บ้านนะครับ ประปาหมู่บ้านแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ใช้เป็นระบบ on grid ได้ครับ เพราะว่าไม่ต้องไปยุ่งยาก ไม่ต้องไปดัดแปลงอุปกรณ์ อย่างเช่นปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีข้อดีคือมันทนนะครับ ทนกว่าระบบที่ใช้อินเวอร์เตอร์ไปขับนะครับ ตัวนี้เป็นของคุณพี่โชคดีนะครับ สั่งมา เป็นชุด 1,600 วัตต์นะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ทุกชุดก็จะทำเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหมด ก็คือเป็นมีสายมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครบชุด แล้วก็ทางร้านก็จะทำการเซตระบบไปให้เลยนะครับ มีสายแผง 20 เมตร ไปเสียบกับแผงได้เลยนะครับ แล้วก็มีคู่มือบอกทุกจุดนะครับ ในส่วนของ AC input นะครับ มี line มี neutral บอกนะครับ แผงโซลาร์เซลล์บอกลบ มีคู่มือบอก มี surge มีระบบป้องกัน มีเหล็กแท่งกาวให้ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะครับ มีต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ สามารถดู Wi-Fi ผ่านมือถือได้นะครับ ว่าตอนนี้ผลิตไปกี่วัตต์ วันนี้ประหยัดค่าไฟไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้มีข้อดีคือถ้า โวลต์ต่ำๆเนี่ยตัวนี้ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับโวลต์ตกโวลต์ต่ำๆเนี่ยตัวนี้ทำงานได้นะครับ แต่ตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดันไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่นะครับ เป็นสินค้าของทางร้านมาตรฐานเยอรมันนะครับ มาตรฐานเยอรมัน มาตรฐานประเทศเยอรมัน วิธีการติดตั้งก็ง่ายครับ ไปถึงก็เสียบแผงได้เลย ตัวนี้เป็นชุด 1,600 วัตต์อนุกรมกันไม่เกิน 6 แผ่นนะครับ อนุกรมกันไม่เกิน 6 แผ่น จะช่วยลดค่ากระแสไฟอยู่ที่ประมาณ 6 แอมป์นะครับ ประมาณ 4-6 แอมป์ขึ้นอยู่กับแดดนะครับ ขึ้นอยู่กับแดดด้วย การต่อก็ง่ายมากครับ เสียบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ line กับ neutral AC input นะครับ เข้าให้ถูกขั้วนะครับ line กับ neutral ส่วน AC input นี้นะครับ ให้มาต่อด้านล่าง main breaker อันนี้สมมุติว่าเป็น main breaker นะครับ ให้มาต่อเข้าด้านล่างนะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ เส้นไหนเส้นลายอสุกุไลเช็คก่อนนะครับ เส้นไหนเส้นลาย เส้นที่มีไฟคือเส้นลายนะครับ เส้นมีไฟที่เส้นลาย ส่วน CT เอาไปคล้องด้านบนนะครับ ส่วน CT ไปคล้องด้านบน ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ ให้ลูกศรจะมีลูกศรอยู่ที่ตัว CT นะครับ ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ ตัวตู้ควรจะติดตั้งอยู่ใกล้กับ main ชุด main breaker นะครับคล้องตรงเบ็ด main breaker หลักเลยนะครับคล้องด้านบนที่มาจากการไฟฟ้านะครับคล้องด้านบนเส้นลายนะครับคล้องด้านบน CT คล้องด้านบนเส้นลายนะครับ ส่วนจุดจ้ำไปจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์นั้นคล้องจุดจ้ำด้านล่างนะครับจ้ำรวมกับเส้นเดิมเลยจ้ำรวมด้านล่างนะครับ มาจ่ายให้กับ AC Input นะครับแล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานเลยนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่าง อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะมีระบบการย้อนให้จะผลิต เท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับจะไม่เหลือย้อนไปคืนการไฟฟ้านะครับจะไม่เหลือย้อนเข้าการไฟฟ้าจะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับมั่นใจได้เลยว่าจะผลิตเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับตัวนี้ ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่โชคดีนะครับคุณพี่ช่างโชคดีแล้วก็ช่างอื่นๆนะครับที่สนใจสินค้าของทางร้านต้องการเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับสามารถเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าได้เลยนะครับในส่วนของโครงการที่เป็นโครงการประปาหมู่บ้านต่างๆนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบเดิมเลยนะครับเอาชุดใหม่เข้าไปจ้ำได้เลยปั๊มน้ำอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นครับชุดนี้ไปจำได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ ช่วยนะครับช่วยในเรื่องของ ความสะดวกนะครับของคุณพี่ช่างทุกท่านเลยนะครับยินดีบริการครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ 081-680-6051 ครับ 081-680-6051 ครับ ขอบคุณครับ